หวัด เมื่อครบถ้วนแล้วนะครับเราก็ ตรวจสอบ จากนั้นเราก็บันทึกนะครับ Access นั้นก็จะให้เราตั้งชื่อของตารางขึ้นมานะครับผมก็จะตั้งชื่อว่า province นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มโอเค จากนั้น Access ก็จะให้เรานั้นกำหนด primary key นะครับซึ่งเรานั้นได้กำหนด field ที่ชื่อว่า province ID เป็น primary key เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องให้ Access สร้างซ้ำนะครับ เราก็เลือกเป็น no เมื่อเราเซฟเสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกที่ปุ่มกากบาทด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Object ใหม่นะครับชื่อว่า province ขึ้นมานะครับ ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลรายชื่อจังหวัดในประเทศไทย จากนั้นนะครับเราก็สร้างตารางอีกตารางหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือประเภทรถนะครับ แล้วก็คลิกที่ New นะครับแล้วเลือก Design View นะครับ คลิกที่ปุ่มโอเค ก็จะมี ลักษณะเหมือนที่เราทำงานเมื่อตอนเราสร้างตารางเก็บรายชื่อจังหวัดนะครับ อันนี้เราก็จะเก็บประเภทรถไว้นะครับ ในคอลัมน์ที่2นะครับที่เป็นชื่อประเภทรถ ผมก็จะตั้งชื่อ field ว่า car name กำหนดเป็นแบบ text นะครับ อันนี้ผมเผื่อไว้ที่50ตัวอักษรนะครับเผื่อว่าชื่อประเภทรถอาจจะยาวกว่า30ตัวอักษร ผมก็จะกำหนดไว้ที่50ตัวอักษรนะครับ จากนั้นเราก็จะกำหนดให้ field นี้เป็น primary key ใช่ไหมครับแล้วก็คลิกที่รูปกุญแจ ก็จะมีรูปกุญแจแสดงตรง ในส่วนหน้าสุดของชื่อ field นะครับก็จะ เป็นการกำหนดว่า ให้ field ที่ชื่อว่า car type นั้น เป็น primary key จากนั้นเราก็บันทึกครับคลิกที่รูป diskette จากนั้นก็ตั้งชื่อของตารางนะครับ หลังจากที่เราเซฟแล้วนะครับ แล้วก็คลิกปิด ก็เห็นว่ามี Object เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่า Car Type ในกรณีที่เราสร้างแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะแก้ไขตาราง province ใหม่นะครับ เราก็เลือก Object province จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Design อีกครั้งหนึ่งนะครับ สมมติว่า province นี้เราพิมพ์ผิดนะครับ เราต้องมี C อีกหนึ่งตัว นะครับ หรือว่าเราอาจจะลืมกำหนดว่าให้ field นี้เป็น primary key นะครับ แล้วก็คลิกรูปกุญแจ field นี้ก็จะกลายเป็น primary key ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มรูป diskette นะครับ ก็คือบันทึกการเปลี่ยนแปลงนี้ หลังจากนั้นเราก็คลิกที่รูปกากบาทนี้นะครับ ก็จะมีการแก้ไขเกิดขึ้น หรืออย่างกรณี car type นะครับ หากเราต้องการตรวจสอบแก้ไขใหม่ แล้วก็เลือกตารางนี้ แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม Design เช่นเราอาจจะพิมพ์ description เพิ่มเติมนะครับ ว่าเป็นรหัสประเภทรถ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Save เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุง Table ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะสร้างอีกหนึ่งตารางที่ยังค้างอยู่นะครับ ก็คลิกที่ New เลือก Design View คลิกโอเค ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่ 1 ก็คือลำดับของรถที่เข้ามานะครับ เราอาจจะตั้งชื่อว่า Car ID ก็ได้นะครับ Data Type นะครับผมเลือกเป็น Auto Number นะครับ ก็คือว่าเป็น field ที่เก็บข้อมูลลำดับ 1 2 3 4 5 โดยอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ Description ใช้ลำดับรถนะครับ จากนั้นอันที่ 2 ก็เป็น field ที่ชื่อว่าเวลาเข้ามานะครับ ก็คือเป็น time in นะครับ Data Type นะครับก็เลือกเป็น date time นะครับ ก็จะเก็บข้อมูลประเภทวันที่และเวลาใน field เดียวกัน จากนั้นก็จะมีทะเบียนรถ อันนี้เลือกเป็น text นะครับ เนื่องจากว่าทะเบียนรถในประเทศไทยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด7ตัวอักษรนะครับ เราเผื่อไว้ที่ประมาณ 10 นะครับ ใน field ที่ 4 นะครับก็คือเป็นจังหวัดนะครับ จากนั้น Data Type นะครับ จะต้องเป็น Data Type เดียวกับ Province ID ที่อยู่ในตารางเก็บรายชื่อจังหวัดนะครับ ก็คือเป็น number แล้วก็เป็นแบบ byte จากนั้น field สุดท้ายนะครับก็คือรหัสประเภทรถ จากนั้น Data Type ก็ต้องเหมือนกับ Car Type ในตารางประเภทรถนะครับ ก็คือ number แล้วก็ byte นะครับ จะเห็นว่าชื่อ field นั้นอาจไม่จำเป็นต้องเหมือนกันกับตารางที่เก็บประเภทรถนะครับ แต่ว่า Data Type หรือว่าประเภทข้อมูลนั้นต้องเป็นแบบเดียวกันนะครับ